ต้องไปก่อน
อ้าวในขณะที่ฟอร์ดบวชพี่แพรรี่ก็
มีคนหวงแฟนแล้ว
แล้วก็หากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไปก่อนถือว่าไม่ผิด <laughs> เออ
มีระยะ ต้องมีระยะ
ถามจากถามจากอาจารย์ได้นะเพราะว่าอาจารย์
นะ
อาจารย์ไม่รู้อาจารย์ผ่านมาก่อน เรื่องจะถามอาจารย์ไหมคะ
พักเรื่องรักไปศึกษาธรรมมีคนเม้นต์มา
เออ พักก่อนนะคะเรื่องราคะกิเลส
มีคนบอกว่าให้พี่เอาพี่แพรรี่ไปเป็นเด็กวัดเลย
โอ้ไม่ไปหรอกหล่อนก็ไปคนเดียวหล่อนเถอะ
สิบห้าวันไม่แต่แต่ฟอร์ดตั้ง
จะไม่ได้อย่าให้ฉันไปอยู่
ฟอร์ดตั้งใจว่าจะว่าจะไม่เล่นโทรศัพท์เลย
เดี๋ยวจะ ดี
อืมเพราะว่าอยากตั้งใจบวช
เหมาะไม่เหมาะแล้วก็ไม่เพราะว่าเราเราไม่ได้บวชนานใช่ไหมเราบวชไม่กี่วันแล้วก็ตั้งใจให้เต็มที่โซเชียลงดเลยไม่ต้อง
ใช่
ไม่ต้องลงเดี๋ยวลงอะไรเป็นเล่นๆเหมือนที่เราทำอ่ะ
ใช่เพราะว่าตั้งใจว่าจะไม่เล่นเลยเพราะว่าแบบเวลาทำอะไร
แต่ว่าเราเก็บภาพเก็บอะไรไว้เวลาช่วงที่เราทำทำกิจอะไรเงี้ยก็ให้เก็บภาพไว้ทำวัดสวด
ฟอร์ดว่าจะเอาฟอร์ดจะเอาแค่นาฬิกาไว้ อย่างเดียวพอ
เออช่วงทำวัดสวดมนต์อะไรอย่างนี้เราก็ต่างปฏิบัติตัวให้มันให้มันถูกต้องไปก่อน
เพราะ ตั้ง อ้าวในขณะที่ฟอร์ดบวชพี่แพรรี่ก็
แล้วก็หากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไปก่อนถือว่าไม่ผิด <laughs>
หวงแล้ว
เออ
มีระยะ ต้องมีระยะ
ถามจากถามจากอาจารย์ได้นะเพราะว่าอาจารย์
นะ
อาจารย์ไม่รู้อาจารย์ผ่านมาก่อน เรื่องจะถามอาจารย์ไหมคะ
พักเรื่องรักไปศึกษาธรรมมีคนเม้นต์มา
เออ พักก่อนนะคะเรื่องราคะกิเลส
มีคนบอกว่าให้พี่เอาพี่แพรรี่ไปเป็นเด็กวัดเลย
โอ้ไม่ไปหรอกหล่อนก็ไปคนเดียวหล่อนเถอะ
สิบห้าวันไม่แต่แต่ฟอร์ดตั้ง
จะไม่ได้อย่าให้ฉันไปอยู่
ฟอร์ดตั้งใจว่าจะว่าจะไม่เล่นโทรศัพท์เลย
เดี๋ยวจะ ดี
อืมเพราะว่าอยากตั้งใจบวช
เหมาะไม่เหมาะแล้วก็ไม่เพราะว่าเราเราไม่ได้บวชนานใช่ไหมเราบวชไม่กี่วันแล้วก็ตั้งใจให้เต็มที่โซเชียลงดเลยไม่ต้อง
ใช่
ไม่ต้องลงเดี๋ยวลงอะไรเป็นเล่นๆเหมือนที่เราทำอ่ะ
ใช่เพราะว่าตั้งใจว่าจะไม่เล่นเลยเพราะว่าแบบเวลาทำอะไร
แต่ว่าเราเก็บภาพเก็บอะไรไว้เวลาช่วงที่เราทำทำกิจอะไรเงี้ยก็ให้เก็บภาพไว้ทำวัดสวด
ฟอร์ดว่าจะเอาฟอร์ดจะเอาแค่นาฬิกาไว้ อย่างเดียวพอ
เออช่วงทำวัดสวดมนต์อะไรอย่างนี้เราก็ต่างปฏิบัติตัวให้มันให้มันถูกต้องไปก่อน
เพราะ ตั้ง อ้าวในขณะที่ฟอร์ดบวชพี่แพรรี่ก็
แล้วก็หากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไปก่อนถือว่าไม่ผิด <laughs> เออ
มีระยะ ต้องมีระยะ
ถามจากถามจากอาจารย์ได้นะเพราะว่าอาจารย์
นะ
อาจารย์ไม่รู้อาจารย์ผ่านมาก่อน เรื่องจะถามอาจารย์ไหมคะ
พักเรื่องรักไปศึกษาธรรมมีคนเม้นต์มา
เออ พักก่อนนะคะเรื่องราคะกิเลส
มีคนบอกว่าให้พี่เอาพี่แพรรี่ไปเป็นเด็กวัดเลย
โอ้ไม่ไปหรอกหล่อนก็ไปคนเดียว